และตอนนี้นะคะผู้เข้าประกวด 3 ท่านสุดท้ายยืนอยู่บนเวทีพร้อมแล้วนะคะที่ 1 ใน 3 นี้จะเป็นผู้ที่ได้ครอบครองมงกุฎจาก God Diamond มูลค่ากว่า 500,000 บาท พร้อมรับตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ประจำปี 2012 ไปครองค่ะ
ครับผมเราจะเริ่มต้นประกาศกันที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ก่อนนะครับซึ่งในโอกาสนี้ครับต้องขอเรียนเชิญคุณสัสมนสงวนศิลป์ครับประธานกรรมการบริษัท Perfect Slim Thailand จำกัดขึ้นเป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับ
ซึ่งรองชนะเลิศอันดับ 2 จะได้รับรางวัลเงินสด 70,000 บาท พร้อมสายสะพาย ถ้วยรางวัล Gift Voucher จากประตูน้ำโพลีคลินิกนะคะ Gift Voucher จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกมูลค่า 20,000 บาท และคิสกลูต้า 200 ขอมอบผลิตภัณฑ์คิสกลูต้า 200 ให้ดื่มตลอด 1 ปีเต็มค่ะ
เอาละครับผลรางวัลอยู่ในมือผมแล้วนะครับและสำหรับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับได้แก่ หมายเลข 22 ครับ คุณสิริวรการบุญตโยธีนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับรองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับได้รับรางวัลเงินสด 70,000 บาทนะครับสายสะพายถ้วยรางวัล Gift Voucher นะครับจากประตูน้ำโพลีคลินิกครับ Gift Voucher จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกมูลค่า 20,000 บาทและคิสกลูต้า200นะครับมอบผลิตภัณฑ์คิสกลูต้า200ให้ดื่มตลอด 1 ปีเต็มนะครับ
ค่ะ ผ่านไปแล้วสำหรับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ คราวนี้ เหลือ 2 คนแล้วค่ะคุณอั๋น
ใช่ครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณหญิงสัสมนนะครับและต้องขอเชิญนะครับอีก2ท่าน
มาด้านหน้าเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับสองสาวงามที่ยืนอยู่ทางด้านหน้าเวทีตอนนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เชิญครับ 1 ใน 2นี่แหละครับจะได้ครองมงกุฎในค่ำคืนวันนี้กันนะครับ
และ ตำแหน่งต่อไปที่ดิฉันจะประกาศนะคะก็คือตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ประจำปี 2012 และหมายเลขที่ไม่ได้ประกาศนั่นก็แปลว่าจะได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ครับผมซึ่งก็จะได้รับรางวัลนะครับเงินสด 120,000 บาทและรถยนต์ Honda Jazz ครับพร้อมกับสายสะพายรวมถึงมงกุฎเพชรมูลค่า 500,000 บาทจาก God Diamond ถ้วยรางวัลบัตรกำนัลห้องพัก Woodland Hotel Resort เป็นเวลา 1 ปีนะครับ Gift Voucher จากประตูน้ำ Polyclinic Gift Voucher จากประตูน้ำขออภัยครับจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกมูลค่า 50,000 บาทนะครับคิสกลูต้า200มอบผลิตภัณฑ์คิสกลูต้าให้ดื่มตลอด 1 ปีเต็มครับ ผมว่าเรามาเข้าสู่ช่วงเวลานี้กันเลยดีกว่าครับหลายคนลุ้นกันจนโอ้โหตอนนี้จิกกันไปหมดแล้วนะฮะเล็บจะขบแล้วคุณเอิร์ก
ตื่นเต้นแทนค่ะตื่นเต้นแทนนะคะและผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ประจำปี 2012 ได้แก่หมายเลข หมายเลข 28 ค่ะ พันวิลาศมงคลค่ะ
และนั่นหมายความว่ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่หมายเลข12คุณนิชาชัยพฤกษ์นะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับได้บอกไปแล้วสำหรับ รางวัลชนะเลิศนะครับได้รางวัลอะไรกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินสด 100,000 บาท พร้อมสายสะพายถ้วยรางวัล gift voucher จากประตูน้ำโพลีคลินิกค่ะ gift voucher จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกมูลค่า 20,000 บาท และคิสกลูต้า 200 นะคะ ให้ดื่มตลอด 1 ปีเต็มค่ะ
ครับผมซึ่งในโอกาสนี้นะครับบนเวทีของเราตอนนี้นะครับมีน้องแซมมี่อยู่ด้วยนะครับและอีกหนึ่งคนนะครับก็คือมิส
ค่ะ ไอจัง
ฮารุนะจังนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น Miss
ควีน
International Queen ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเธอบินมาจากญี่ปุ่นเพื่อมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ
และเราต้องขอเรียนเชิญนะครับสาวงามนะครับทั้ง
และปีนี้
Miss Tiffany Universe นะครับและรองทั้งสองรวมถึงน้องแซมมี่และ
ค่ะ
Miss ฮารุนะจังนะครับให้เกียรติในการมาถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งบนเวทีด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ เรียนเชิญทั้ง5สาวงามของเรานะครับบนเวทีเลยนะครับในโอกาสนี้ครับ
ประจำตำแหน่งนะคะ
ครับผม
ก็นี่แหละค่ะเราก็ได้ชมหน้าของผู้ที่คว้าตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ประจำปีนี้มาครอบครองเรียบร้อยแล้วชื่อเล่นว่าน้อง เจเล่
ใช่ครับน้องเจเล่
น้องเจเล่นะคะเมื่อสักครู่นี้เธอก็ตอบคำถามได้อย่างชาญฉลาดแล้วก็ถูกใจคณะกรรมการไปก็เลยได้รับตำแหน่งนี้ไปเรียบร้อยค่ะ
ใช่แล้วนะครับและในโอกาสนี้นะครับหลังจากถ่ายภาพนี้แล้วครับ เราจะ เข้าสู่ช่วงอีกหนึ่งช่วงนะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาท่านประธานคณะกรรมการตัดสินนะครับให้เกียรติมอบสายสะพายและถ้วยรางวัลด้วยนะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญนะครับ ขอเชิญอาจารย์เลยนะครับ
อาจารย์มาพร้อมแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับสาวงามทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
ยังมีเสียงกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะฮะวันนี้
พี่ๆสื่อม วลชนของเราเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้ว
น้องเจเล่ค่ะพันวิลาศมงคลนะคะ
ได้ครองมงกุฎกันไปนะครับ โอ้โหลุ้นกันจริงๆวันนี้นะครับเพราะแต่ละคนสวยงามมากๆขอบคุณนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาครับและต้องขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์เทพเวชวิสิทธิ์จากประตูน้ำโพลีคลินิกนะครับให้เกียรติมอบกุญแจรถ
กราบขอบพระคุณค่ะ
Honda Jazz ด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ซึ่งมิสทิฟฟานี่นะคะ นอกจากรถยนต์ Honda Jazz แล้วก็ได้รับเงินสด 120,000 บาทค่ะ มงกุฎเพชรมูลค่า 500,000 จาก God Diamond ถ้วยรางวัลนะคะ บัตรกำนัลห้องพัก Woodland Hotel and Resort เป็นเวลา 1 ปี gift voucher จากประตูน้ำโพลีคลินิก gift voucher จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกมูลค่า 50,000 บาท และคิสกลูต้า 200 ให้ดื่มตลอด 1 ปีเต็มค่ะ
ครับต้องขอบคุณนะครับท่านนายแพทย์เทพเวชวิสิทธิ์นะครับ
และท่านต่อไปค่ะใครขอกราบเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการบริษัททิฟฟานี่โชว์พัทยาจำกัด คุณสุธรรมพันธุศักดิ์ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลกับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ครับซึ่งแน่นอนนะครับมีสายสะพายนะครับถ้วยรางวัลนะครับแล้วก็ดอกไม้สวยๆด้วยนะครับเหมาะสมกับสาวงามนะครับแล้ววันนี้โอ้โหบนเวทีของเราอบอุ่นจริงๆนะครับ เต็มไปด้วยสาวงามมากมายครับที่มาให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับ Miss Tiffany Universe คนใหม่ของเราครับ
ค่ะ ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 1 และรองชนะเลิศอันดับ 2 นี่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะคะ ในกรณีที่ Miss Tiffany Universe ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ก็รองจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนค่ะ
ครับและในโอกาสนี้ครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุธรรมอยู่ตรงบนเวทีต่อเลยนะครับและเชิญอีกครั้งหนึ่งครับท่านรองศาสตราจารย์ดรเสรีและท่านนายแพทย์เทพนะครับ
ค่ะ
พร้อมคณะกรรมการทุกท่านนะครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพบนเวทีในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีครับ ครับผมแล้วก็สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับคงเป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ เป็นที่จดจำของทุกๆคนอีกเช่นกันนะครับกับความต่อเนื่องที่ยาวนานมาถึง 15 ปีของเวทีที่เป็นตำนานของ Miss Tiffany Universe ครับคุณเอิร์ก
ใช่แล้วค่ะ แล้วปีนี้เราก็มีอีกหนึ่งสาวงามนะคะ มาประดับ วงการมาประดับประเทศไทยของเรา กราบขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามการถ่ายทอดมาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่อยู่ที่ ทิฟฟานี่เธียเตอร์แห่งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับคณะกรรมการค่ะ
ครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเช่นกันนะครับที่ชมอยู่ทางช่อง 7 ในตอนนี้นะครับและติดตามนะครับสำหรับการประกวดครั้งต่อไปกับ
ค่ะ
Miss Tiffany Universe 2013 ครับผมภูนาถคุณพลินครับ
และดิฉันพรหมพรยุวเวศลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
Miss Tiffany's.